Five, four, three, two, one, zero. All engine running. Liftoff. We have a liftoff.
โลกนี้นั้นช่างแสนจะยากเข็ญ เมืองต่างแดนทั้งกันดารหิวกระหาย คนเท่าไหร่ล้มตายมอดมลาย เลยลุกขึ้นสู้เข็ญจนเติบโต โอ้ไทยแลนด์แดนสยามมากรอยยิ้ม ทุกสิ่งดีสมบูรณ์มีมากหลาย พื้นที่นั้นช่างจะแสนสุขสบาย พระเจ้าจึงส่งคนไทยมาย่ำยี แค่มีตังค์มึงทำผิดมึงก็รอด โกงตลอดทุจริตกันชิบหาย ตอนเลือกตั้งแม่งก็โกงโหไอชาย เสือกส่งควายมาอยู่ในเมืองกรุง
ที เอช เมืองไทยแลนด์ชีวิตช่างแสนจะดีในทุกๆวันมีแต่รอยยิ้ม Everyone ก็อยากจะมา ที เอช เมืองไทยแลนด์ประเทศที่แสนเจริญสังคมก็ช่างแสนดีทั่วไทยก็เป็นแบบนี้โอ้ทุกๆที่ก็มีแต่เรื่องดีๆ culture ไทยมันก็ช่างแสนสวยงามเราทุกคนเข้ามาจับมือร่วมกัน ให้ทุกวันของเรานั้น so lucky พรุ่งนี้นั้นมันจะต้องแสนวิเศษ เหมือนทาราที่เดินต่อไปไม่หยุดประเทศเราจะพัฒนาไปอีกเพราะเราคือ ที เอช Thailand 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 ที เอช Thailand
เฮ้ยมึง ที่กูพูดมาเมื่อกี้ที่กูร้องมาทั้งหมดอ่ะแม่งปลอมหมดแล้วนะเว้ย กูจะเล่าความจริงให้มึงฟัง พร้อมฟังนะ ประเทศไทยในแบบจริงๆมันมีทั้งยามันมีทั้งกามแค่มึงมีตังค์มึงก็สบายไม่ต้องติดคุกแบบโคตรละอายให้แม่งจะตายก็ช่างปะไรเงินในบัญชีกูมีอยู่เยอะกูบอกเลยนะกูเจอได้หมดกฎมงกฎหมายก็แค่ขยะ ความยุติธรรมโอ้เขาทำผิดไม่ก็ไม่ถึงตายมีแม่งกี่ล้านเสียงก็ไม่เทียบเท่ากับเสียงของพวกไอ้ควายเอาเป็นว่าช่างเถอะถ้ายังงมงายแบบนี้ก็ไฟต่อไปนี่พูดหูซ้ายทะลุหูขวาเหมือนกูมาพูดให้กับคนตายหยอกหยอกไม่อยากพูดคำหยาบเพราะเดี๋ยวจะหาว่ากูนั้นไม่สุภาพพวกไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ควายพวกตายคำมันไม่ดีกูทราบถ้ากูพลาดตรงไหนกูขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเอ้ยแต่โทษทีกูว่าแม่งถูกทั้งหมดเลยว่ะ ไปแล้วบ๊ายบาย
ที เอช เมืองไทยแลนด์ชีวิตช่างแสนจะดีในทุกๆวันมีแต่รอยยิ้ม Everyone ก็อยากจะมา ที เอช เมืองไทยแลนด์ประเทศที่แสนเจริญสังคมก็ช่างแสนดีทั่วไทยก็เป็นแบบนี้โอ้ทุกๆที่ก็มีแต่เรื่องดีๆ culture ไทยมันก็ช่างแสนสวยงามเราทุกคนเข้ามาจับมือร่วมกัน ให้ทุกวันของเรานั้น so lucky พรุ่งนี้นั้นมันจะต้องแสนวิเศษ เหมือนท้าลาที่เดินต่อไปไม่หยุดประเทศเราจะพัฒนาไปอีกเพราะเราคือ ที เอช Thailand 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 ที เอช Thailand.